คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าทุกๆคนและเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ต้อมด้วยนะคะ ต้อมมีแนวทางหวยมาเลหวยไทยหวยลาวเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยนะคะ เลขโค้งสุดท้ายค่ะเพื่อนๆเลข3ตัวบนนะคะ มี158 214 293 381 781 798 ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ 953 ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 63 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครที่ชอบเลข สามารถแคปหน้าจอไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้อมบอกทุกคลิปเลย อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยเฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ